สวัสดีครับ หูหมอดูจิตอาสานะครับ พยากรณ์อย่างตรงไปตรงมาจิตอาสาทำความดีขึ้นสู่สังคมกันนะครับ วันนี้เราเข้ามาดูคลิปการพยากรณ์กันนะครับ ของราศีต่างๆ ประจำเดือนกรกฎาคมกันนะครับ ว่ามีเกณฑ์จะเป็นเช่นไรบ้างนะครับ ผม วันนี้ผมมาอยู่ที่เดอะบันนะครับผม สีสันสวยงามกลับมาที่เซี่ยงไฮ้กันอีกทีนะครับผมครับยังไงก็ตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับผมครับขอบคุณมากสำหรับสปอนเซอร์ที่พามาในงานนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันครับผม ครับมาพบกับการพยากรณ์นะครับผมชาวราศีสิงห์กันนะครับผมชาวราศีสิงห์นั้นมีเกณฑ์อะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะครับผมในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับผมโอเคเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับผมชาวราศีสิงห์อยู่ที่ไหนนะครับผม ชาวราศีสิงห์อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผมชาวราศีสิงห์ตอนนี้มีดาวอะไรบ้างที่มันมาทำมุมสัมพันธ์กับลัคนาเราอ่ะเริ่มเลยนะครับผมสามสิบหกนะครับผมคู่ประสบความสำเร็จคู่มิตร ที่ดีเลยครับผมอ่ะณช่วงเวลานี้นะครับผม การงานทำชื่อเสียงเกิดขึ้นได้เนื่องจากดาว หกมาจากตำแหน่งนี้นะครับผม มาจากตำแหน่งนี้เรื่องของอะไรเรื่องของการงานนะครับผมเกิดชื่อเสียง เกิดหน้าตาเกิดมีเกิดเกียรติยศทำความสำเร็จได้นะครับผมดีมากครับผม อันดับที่สองนะครับผมดาวหกมาจากอะไรครับมาจากตรงนี้นะครับผมอ่ะในหมู่เพื่อนฝูงต่างๆนานานะครับผม ได้รับเกียรติได้รับความสำเร็จกันเกิดขึ้นนะครับผมอ่ะอันนี้เป็นข้อดีเลยนะครับผมของ ชาวราศีสิงห์กันนะครับผม โอเค ต่อมา มาดูเรื่องของ อะไรที่อยู่ตรงไหนตำแหน่งนี้บ้างนะครับผม โอเค ดาวอังคารที่อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผมก็จะตอบว่าชาวราศีสิงห์นั้นนะครับผม หนึ่งเลยเป็นคน ไม่วู่วามทำอะไรแล้ว มีเหตุมีผลรอบคอบ พินิจพิจารณาในช่วงนี้ แหล่งที่มาของเกียรติยศความสำเร็จก็มาจากเรื่องพวกนี้แหละครับผม ข้อดีของชาวราศีสิงห์นะตรงจุดนี้นะครับผม อันดับต่อมาคือดาวศุกร์บ้างเรามาแจงกันเป็นจากที่ดาวอังคารแล้วคราวนี้ดาวศุกร์ ดาวศุกร์ดาวน้ำนะครับผมบนธาตุไฟนะครับผม โอเคณช่วงนี้ตำแหน่งการเงิน ก่อนแล้วกันตำแหน่งการเงินนะครับผม แม้ว่าจะเข้ามาในตัวเอง ดีมาปุ๊บออกเลยทันทีน้ำกับไฟมาปุ๊บ เข้ามาปุ๊บหมดเลยทันทีนะครับผมหมดเพราะเรื่องอะไรครับก็เรื่องนี้แหละครับผมชื่อเสียงหน้าตาเกียรติยศ ไม่ซื้อไม่ได้ของมันต้องมี มีแล้วดูเท่ดูเก๋นะครับผมหมดไปกับมันนะครับผมบางครั้งผมก็โดนเหมือนกันนะครับผมรู้สึกว่ามันใช่มันก็โดนโอเคเพราะชื่อเสียงหน้าตาของเราตัวเอง มันเลยทำให้เราต้องจ่าย โอเคในเรื่องของความรักก็เช่นเดียวกันนะครับผม ความรักนั้นพอเข้ามาอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผม มันจำเป็นต้องได้คนนี้มันจำเป็นต้องคนนี้จริงๆอาจจะมีเกณฑ์นะครับผมที่ทำทุกวิถีทางนะครับไม่ว่าถูกหรือผิด ก็เกิดขึ้นได้ เพื่อที่จะให้ได้อันนี้มาเพราะมันเป็นชื่อเสียงหน้าตาของเรานะครับผมในเรื่องความรักก็เป็นอย่างนี้ส่วนความรักอีกมุมหนึ่งก็คือ ความรักที่เกิดมาจาก ดาวศุกร์ชนเขาเรียกอะไรนะศุกร์เข้าเสาแทรกนะครับผมวิ่งเข้ามาตรงนี้กันครับผม โอเคศุกร์เข้าเสาแทรกนะครับผมสำหรับผู้ที่มีคู่มีอยู่แล้วนะครับผมมีเกณฑ์ที่จะเกิดการทะเลาะเลิกลากันเกิดขึ้นได้นะครับผมก็ให้ระวังจุดๆนี้มีเกณฑ์ที่จะ ปวดหัวเวียนหัวกับสิ่งนี้เกิดขึ้นได้ครับผม งอนกันไปงอนกันมาอ่ะก็เป็นเกณฑ์นี้ได้เช่นกันนะครับผมเอาเกณฑ์ที่สองนะครับผมเอาเกณฑ์ต่อๆมานะครับผมให้เกณฑ์ที่สองให้ระวังนะครับผมถ้ามองว่าอันนี้เป็นเรื่องของพันธุโลกนะครับผม พันธุโลก ดาวจันทร์ที่เป็นเกษตรนะครับผมมาเจอดาว อาทิตย์ครับผมก็ระวังเรื่องปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันในครอบครัว นี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ดาวหกกับดาวเจ็ดทำงานได้เช่นเดียวกันนะครับผม โอเค อ่ะ พอเรื่องของความอึดอัดที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันก็เลยเกิดปัญหาครับผมแตกแยกกันเกิดขึ้นได้นะครับผมก็ให้ระวังกันตรงจุดนี้นะครับผมโอเค ครับผมเนื่องจากสาเหตุอะไรนะครับผม มาเจอกันตรงนี้ครับผมอ่ะ อาจจะมีคนบางคนที่เอาเปรียบสักคนหนึ่งอยู่นะครับผมก็เป็นเกณฑ์นี้ได้เช่นกันนะครับผมเพราะว่าอันนี้เป็นคำตอบของมันว่ามีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้ในเรื่องของ คนหนึ่งเอาเปรียบคนคนเอารัดเอาเปรียบคนคนหนึ่งอยู่นะครับผม โอเคครับอ่ะส่วนอีกอันหนึ่ง การเงินได้มาจากไหนบ้าง อันนี้นะครับผมหนึ่งอันนี้มาหนึ่งนะครับผม ลาภะได้มาจากอะไรได้จากเรื่องของการให้คำปรึกษาหารือนะครับผมณชั่วโมงนี้ถ้าใคร ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของที่ปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของ ให้คำปรึกษาคนนะครับผมชี้แนวทางคนนะครับผมมีเกณฑ์ที่ดีๆที่จะได้ อะไรตรงนี้เกิดขึ้นมาครับผม โอเคครับมาต่ออีกอันหนึ่งนะครับผมอันสุดท้ายนะครับผม อันที่เราเคยบอกกันไปแล้วว่าดาวพฤหัสในตำแหน่งนี้ มาถึง การที่เรา ไม่ค่อยฟังอะไรใครนะครับผมดื้อเกินไปเชื่อมั่นตัวเองเกินไปก็เกิด เหตุการณ์ไม่ค่อยดีเกิดขึ้นได้นะครับผมเพราะว่า มันก็เลยทำให้เราดูไม่น่ารัก ทำให้เราอาจจะไม่มองอะไรมากเกินไปนะครับผมผิดพลาดเกิดขึ้นได้ อ่ะพอมาได้เละกลายเป็นคู่นี้เข้าซะ โอเค ถ้าท่านใดนะครับที่ทำเรื่องเกี่ยวกับ ปล่อยกู้ไว้อยู่ทำงานเกี่ยวกับบริษัทเงินทุนอะไรเงี้ยมีเกณฑ์นะครับผมที่จะได้รับ ความสำเร็จอ่ะมีเงินเข้ามามากกว่าเดิมจังหวะนี้ทวงหนี้ได้มากกว่าเดิมอะไรอย่างนี้ก็ อันนี้ก็เป็นงานที่ดีที่สำเร็จนะครับผมแต่ในทางกลับกันนะครับผม ถ้าเกิดว่าไปเป็นหนี้เขาเขาก็จะโทรทวง โทรมาหาคุณด้วยความรักทุกๆวันเช้าเย็นเช้าเย็นนะครับผมจ่ายหรือยังครับชำระแล้วหรือยังครับผมก็จะออกจะเป็นรูปนี้นะครับผมเพราะคู่นี้ก็จะบอกว่ามันอยู่กันไปอีกนานนะครับผมถึงเดือนตุลานะครับผม แล้วค่อยแยกย้ายกันก็จะมีเรื่องของความรักเช้าเย็นเช้าเย็นให้ทุกวันนะครับผมโอเคนี่ก็คือภาพรวมๆนะครับผมของชาวราศีสิงห์ครับผมขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกๆท่านโชคดีครับ
ครับจบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการพยากรณ์ราศีต่างๆนะครับผมครับขอบคุณมากนะครับผมอีกทีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับผมกับวิวสวยๆที่นี่เซี่ยงไฮ้นะครับผม ครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับผม